ชาวราศีธนูและคณะธนูอยู่ในอาการคนที่แบบธนูจะไม่ทน ธนูจะไม่คาดหวัง ธนูจะไม่ยึดติดอะไรกับใครแล้วหรือเปล่านะ ถ้าไม่อยากให้อยู่ ไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ ถอยก็ได้ เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ เป็นลักษณะคนที่ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ ยังไม่ค่อยสบายใจหรอก แต่ว่าเราก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของเรา ไม่เรียกร้อง ไม่พยายามไม่วิ่งตาม คือพยายามไม่ส่งเสียงดัง โอเค ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่อัศวินถือดาบพุ่งทะยานอย่างเดียวนะคะในช่วงนี้ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ บางทีอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่พยายามจะให้บทสนทนาในช่วงเวลานี้เกิดขึ้นกับคุณ ถ้าสองสถานการณ์มันลิงก์กันเนาะ เออ สองเหรียญนะคะ แต่ละความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันเขาก็คงจะคิดถึง แล้วก็รู้สึกมี passion อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่มันทำไม่ได้ The Chariot ค่ะ เขาน่าจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะในช่วงนี้ ไพ่แต่สำหรับขึ้นคิงถือเหรียญ อะไรที่เขาไม่สามารถทำได้ เขาจะไม่ทำ เขาจะทำเท่าที่เขาทำได้ หรือว่าทำแค่ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะควบคุมจัดการได้ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำได้คือการอาจจะเป็นการดึงคุณกลับมาอยู่ในวงจรชีวิตของเขา เป็นไพ่คิงถือเหรียญควีนถือเหรียญ หลายๆความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบเชียบ อาจจะเงียบกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ ต่างคนต่างมีอะไรในใจ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดใจคุยกัน สิบถ้วย เขาอยากแต่งงานกับคุณหรือเปล่าชาวธนู
เร็วๆนี้บน YouTube ช่อง nineteentarot สิบเก้า นะจ๊ะ